ครับวิ่งบน ก็ได้25 26 85 87ครับ วิ่งบน5ก็มานะครับ5มา วิ่งบนหามาครับผม งวดนี้เสียดายจังเลย ครับผม หามาเน้นๆวิ่งบน สูตรหนึ่งบ่เข้าครับ สูตรหนึ่งบ่เข้าครับผมตัดออกมาก็ได้52 62บ่เข้าครับ สูตรหนึ่งครับ สูตรนี้บ่เข้าครับผม นี่ ครับ งวดนี้เข้าตัดบ่ถือครับผม ตัดให้บ่ถือเสียดายหลาย มันก็เข้าไปกลับนะครับ เลขตัวนี้มันไปกลับ85 28แต่มันออก58 82แต่มันก็เข้าครับเฮาก็ชอบตัวใดเฮาก็เรียกไปซื้อเอา มันก็เพียงแค่4คู่เท่านั้นครับ เท่านี้แหละครับ มันก็เพียงเป็น คันซื้อเต็มมันก็เปียงเนาะครับเนาะ เปียง อันนี้เฮาก็ชอบหลักใดเฮาก็เรียกไปซื้อเอา ไปกลับไว้ ส่วนมากมันมาทั้งบนทั้งล่างครับสูตร2สูตร2มันมาทั้งบนทั้งล่างครับผม สูตร3นี่ก็ มาเข้าเต็มๆบ่ต้องกลับเลยคันมาสูตร3นี่คือบ่ต้องกลับแล้วครับ คันมัน ตัดมานี่ ผิดแนวเดียวแต่เขาตัดออกบ่ถูกตัว ตัดอยู่แต่มันขึ้นแต้มบ่ถึง มันมัก81 71ไปจังซั่นหลัก2เฮามันมาบ่มักเอาบ่ตัดมามันมาออกจังซี่ครับเต็มๆเลย ตัวนี้ มา3งวด4งวดติด ซึ่งสูตร1สูตร2นะครับ มาจังซี่ตลอด งวดนี้ก็ขอโทษขออภัยที่ตัดให้บ่ถึกเนาะครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะปล่อยออกไว้ๆล่ะครับสูตร มาตาม โชคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอสวัสดีครับผม